เก๋ เก๋ เก๋
เออ
ฝน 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 ว้าย แหลมาแล้ว มืดไปเบิดทีปเบิดแดนเลยบัดเนี่ยฮะ ตายแล้ว นั่น ก้อนนั่นแฮงใหญ่ ตายแล้วบัดเนี่ยฮะ ซักผ้าไว้มื้อเช้า ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างดี ตากไว้ มื้อเช้านี่คือแดดคักแท้ บัดยามนี่คือฝนคักแท้ เก๋
จ้า
ฝน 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 โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ ไผสิเก็บผ้าให้กูล่ะ ไปหาเก็บเด้อ โอ้ย แหลมาเบิดทีปแล้ว ตายแล้วบัดนี้กูสิใส่ชุดใดไปโรงเรียนมื้ออื่นนี่เหรอ เก๋
จ้า
ฝน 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 บอกให้ ไม่ มึงเฮ็ดหยัง
เอ้า ก็มึงบอกให้กูฝน
อีควาย ฝนตก ฝนตก กูบอกมึงไปเก็บผ้า บ่ได้บอกให้ฝนหนี
จักแล้วเนาะ กูนั่งฝนมีอยู่ มึงบอกกูฝน ฝน ฝน กูก็ฝนนั่นตัวเนาะ
ไปเก็บผ้า ฝนตกกันเด้
เอาติ
ไปเก็บผ้า
โอ้ย โอ้ย ว่าแม่นผ้ากูเปียก กูเลยบอกไปก่อน